เดียน่าทำอะไรคะ เดียน่าทำอะไรนะ เดียน่าลงจากเตียงเอง ว้ายลงได้แต่เสื้อติด เสื้อติด <laughs> เดียน่าเสื้อติด เดียน่าหันไปมองก่อนน้าจ๋า น้าจ๋าเสื้อน้องติดอ้าวเสื้อน้องติดน้องจะทำยังไง น้องต้องดึงเสื้อออกมาดิ เสื้อติด <laughs> เสื้อติดน้องดึงเสื้อไม่ใช่ถอดเสื้อนะ เย้ อาใส่เสื้อนะ คราวนี้ใส่เสื้อนะคะ ใส่ได้ไหมคะ ยิ้มหวานหน่อย เดี๋ยวนะยิ้มหวาน
บาย บ๊ายบาย
รักนะจูจู
รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บ
กลัวกลัวได้น่ะกลัว กลัวไหมไม่กลัวหัวเราะอยู่
ชอบเพื่อนรักเพื่อนรัก เพื่อนรักของข้า
อ่ะนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเด้งนั่งตักเออ เอออ่ะโอเค อ่ะ
เย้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 เอาไม่ยอม
ฮัลโหล
ไม่นาเนี่ย
ฮัลโหลหมูเด้ง
หนึ่งสองสามโก้ ให้ถึงอีชิวก่อนชนะให้ถึงอีชิวก่อนชนะ
เย้
เย้
ค่อยต้นไม้มา